สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราไปฝึกฟังฝึกพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนฝรั่งกันต่อนะคะเช่นเคยนะคะ อันดับแรกเราไปฝึกฟังในภาพรวม เพื่อจับใจความสำคัญก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปฝึกทีละประโยค แล้วก็จะมีซับขึ้นให้มีอธิบายคำศัพท์นะคะก่อนอื่นเพื่อนๆไปแอดไลน์ด้วยนะคะเพราะว่าคุณย่ามีบทเรียนพิเศษเล็กๆนะคะ เป็นประโยคสำเร็จรูปนะคะที่เป็นเสียงของฝรั่งนะคะแล้วก็มีคุณย่าพูดตามเสียงฝรั่งนะคะเอาละค่ะ วันนี้เราไปฝึกกันต่อเลยนะคะคุณย่าต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเสียงบรรยายบางช่วงของคุณย่าไม่คมชัด เนื่องจากคุณย่าเพิ่งเสร็จจากภารกิจหนักๆ พลังก็เลยยังไม่มาเต็มร้อยค่ะ
Starting to get calls now, so it's getting busy here. It's non-stop ringing now. I can see this happening all day.
Okay, enjoy your work.
I always do. You have an awesome day as well. Just starting to calm down now. Guess that happens when it's nearly time to leave work.
Did you work well today?
Yeah, it was good, but crazy around 9 a.m. onwards. The time went fast.
ต่อไปเราไปฝึกทีละประโยคกันนะคะ
Starting to get calls now, so it's getting busy here.
พูดพร้อมเพื่อนฝรั่งหรือว่าจดลงสมุดในสิ่งที่ได้ยินนะคะ
Starting to get calls now, so it's getting busy here.
ฟังอีกทีค่ะ
Starting to get calls now, so it's getting busy here.
Starting to get calls now, so it's getting busy here. กำลังเริ่มรับโทรศัพท์ มันก็เลยกำลังยุ่งที่นี่ Starting เริ่มต้น Get calls รับโทรศัพท์ It's getting busy มันกำลังยุ่ง ประโยคแบบนี้เราฝึกบ่อยแล้วแต่ก็ยังอยากจะย้ำว่า busy เป็นคุณศัพท์ใช่ไหมคะ ใช้กับ verb to be นะคะ ก็คือ is นะคะ ในที่นี้ก็คือ is busy นะคะพูดพร้อมกันค่ะ Starting to get calls now, so it's getting busy here. ฟังอีกทีค่ะ
Starting to get calls now, so it's getting busy here.
ส่วนต่อไปค่ะ
It's non-stop ringing now. I can see this happening all day.
พูดพร้อมเพื่อนฝรั่งหรือว่าจดลงสมุดในสิ่งที่ได้ยินนะคะ
It's non-stop ringing now. I can see this happening all day.
ฟังอีกทีค่ะ
It's non-stop ringing now. I can see this happening all day.
It's non-stop ringing now. Can see this happening all day. เสียงโทรศัพท์ดังไม่หยุดเลยตอนนี้ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นทั้งวัน เนื่องจากศัพท์พวกนี้เราได้ฝึกมาเยอะแล้ว คุณย่าจะขอวงวงให้ดูแล้วก็แปลไปตามนั้นนะคะ อาจจะไม่เขียนซ้ำอีกเพื่อเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อน เพราะว่ามันทำให้ช้านะคะ It's non-stop ringing. มันดังไม่หยุด Non-stop ไม่หยุด Ringing เสียงเรียกเข้า This happening
all day.
สิ่งนี้เกิดขึ้นทั้งวัน This happening สิ่งนี้เกิดขึ้น ประโยคนี้ก็แค่อยากจะย้ำเพื่อนๆว่า การที่เราใช้เหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่เนี่ยเราใช้ ing กับ verb to be นะคะ ในที่นี้ก็คือ is ringing นะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตว่าเพื่อนฝรั่งออกเสียง ringing นะคะ เสียง ng นะคะ คล้ายงองูนะคะ ring ringing และดูเหมือนว่าตรงท้ายคำนะคะ ตรง ng เขาไม่ได้ออกเสียง ng นะคะ เขาออกเสียง n นะคะ เขาออกเสียงเป็น ringing นะคะ คือตัดเสียง g ออกไปเลย เป็นเสียง n เป็น ngin พูดพร้อมกันค่ะ It's non-stop ringing now. Can see this happening all day. ฟังอีกทีนะคะ
It's non-stop ringing now. I can see this happening all day.
Alright, enjoy your work. Alright, enjoy your work. เอาละสนุกกับงานของคุณนะ พูดพร้อมกันค่ะ Alright, enjoy your work.
I always do. You have an awesome day as well.
พูดพร้อมเพื่อนฝรั่งหรือจดลงสมุดในสิ่งที่ได้ยินนะคะ
I always do. You have an awesome day as well.
ฟังอีกทีค่ะ
I always do. You have an awesome day as well.
I always do. You have an awesome day as well. ฉันสนุกเสมอ ขอให้คุณมีวันที่ดีเช่นกันนะ Always เสมอ Do ในที่นี้ แทนคำว่า enjoy นะคะ Have an awesome day. มีวันที่ยอดเยี่ยม Awesome แปลตรงๆก็คือยอดเยี่ยมนะคะ As well เช่นกันนะคะ พูดพร้อมกันค่ะ I always do. You have an awesome day as well. ฟังอีกทีค่ะ
I always do. You have an awesome day as well.
ส่วนต่อไปค่ะ
Just starting to calm down now. Guess that happens when it's nearly time to leave work.
พูดพร้อมเพื่อนฝรั่งหรือจดลงสมุดในสิ่งที่ได้ยินนะคะ
Just starting to calm down now. Guess that happens when it's nearly time to leave work.
ฟังอีกทีค่ะ
Just starting to calm down now. Guess that happens when it's nearly time to leave work.
Just started to calm down now. Guess that happens when it's nearly time to leave work. เพิ่งสงบลงในตอนนี้ เดาว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในเวลาใกล้เลิกงาน Just started to calm down. เพิ่งจะเริ่มสงบลง Just started เพิ่งจะเริ่ม อยากจะย้ำว่าเพื่อนฝรั่งใช้ started ซึ่งเป็นอดีตของ start เนื่องจากเป็นเรื่องเล่านะคะ Calm down สงบลง Guess เดา That happens เหตุการณ์นี้หรือเหตุการณ์นั้นนะคะ When it's nearly time to leave work เมื่อมันใกล้เวลาเลิกงาน อยากให้เพื่อนๆสังเกตคำว่า when it's นะคะ เพื่อนฝรั่งเชื่อมเสียง n กับ i นะคะ จาก when it's ก็เป็น when it's เมื่อมันเป็น แต่ในที่นี้คุณย่าแปลว่าในนะคะ Nearly time ใกล้เวลา ในที่นี้เราแปลรวมๆว่าในเวลาใกล้เลิกงานนะคะ Leave work เลิกงาน พูดพร้อมกันค่ะ Just started to calm down now. Guess that happens when it's nearly time to leave work. ฟังอีกทีค่ะ
Just starting to calm down now. Guess that happens when it's nearly time to leave work.
Did you work well today? Did you work well today? คุณทำงานดีไหมวันนี้ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าการที่คุณย่าแปลตรงๆตัวก็เนื่องจากว่าอยากจะให้เพื่อนๆทราบความหมายที่ตรงตัวนะคะ แล้วหลังจากนั้นถ้าทราบความหมายตรงๆ แล้วเราสามารถดัดแปลงแปลตามความนิยมหรือตามความรู้สึกของเราได้นะคะ และให้เพื่อนๆสังเกตว่าการที่เราตั้งคำถามโดยการใช้ did ขึ้นต้นประโยค ก็เนื่องจากว่าเราถามถึงเหตุการณ์ที่เขาทำแล้วในอดีตนะคะ เราก็ต้องใช้ verb อดีตใช่ไหมคะ did ก็คือ verb อดีตของ do นะคะ และเมื่อก่อนตอนที่เราเป็นเด็กๆนะคะ ตอนที่เราเรียนภาษาอังกฤษในระบบโรงเรียนนะคะ ก็คำว่า today คุณครูก็จะบอกว่ามันเป็นปัจจุบันนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว today ไม่จำเป็นต้องเป็นปัจจุบันนะคะ วันนี้ก็เป็นอดีตได้ ถ้าสมมุติว่าเราถามตอนเย็นใช่ไหมเราถามถึงวันนี้ วันนี้เมื่อตอนเช้าตอนกลางวันก็เป็นอดีตนะคะ พูดพร้อมกันค่ะ Did you work well today?
Yeah, it was good, but crazy around 9 a.m. onwards. The time went fast.
พูดพร้อมเพื่อนฝรั่งหรือจดลงสมุดในสิ่งที่ได้ยินนะคะ
Yeah, it was good, but crazy around 9 a.m. onwards. The time went fast.
ฟังอีกทีค่ะ
Yeah, it was good, but crazy around 9 a.m. onwards. The time went fast.
Yeah, it was good, but crazy around about 9 a.m. onwards. But the time went very fast. ใช่ มันดี แต่ว่าวุ่นวายประมาณ9โมงเช้าในวอร์ด แต่เวลาเดินไปไวมาก It was good. มันดี จะย้ำเพื่อนๆว่า good เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ใช้กับ verb to be ฉะนั้น verb to be ในที่นี้ก็คือ was และเราใช้ was ซึ่งเป็น verb อดีตของ is ก็เนื่องจากมันเป็นเรื่องเล่านะคะ But crazy around about 9 a.m. onwards. แต่วุ่นวายประมาณเวลา 9 โมงเช้านะคะ บน ward ward ก็คือหอผู้ป่วยนะคะ Crazy บ้าคลั่ง ในที่นี้เราแปลว่าวุ่นวายนะคะ But the time went very fast. The time ก็คือเวลาในตอนนั้น ใช้ the ชี้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นเวลาในตอนนั้น Went very fast ก็คือไปเร็วมากหรือเดินเร็วมาก นั่นก็คือเวลาเดินเร็วมาก หรือผ่านไปไวมากนะคะ อยากให้เพื่อนๆสังเกตว่าสถานการณ์นี้มันควรจะเป็นประโยคนี้นะคะ ก็คือ but the time went very fast นะคะ แต่เราจะไม่แทบไม่ได้ยินเสียงคำว่า very ของเพื่อนฝรั่งเลยนะคะ เหมือนจะได้ยินคำว่า the time went fast นะคะ แต่ขอเขียนเป็นประโยคนี้นะคะ คือ the time went very fast นะคะ มันเข้ากับสถานการณ์ได้ดีกว่านะคะ พูดพร้อมกันค่ะ Yeah, it was good, but crazy around about 9 a.m. onwards, but the time went very fast. ฟังอีกทีค่ะ
Yeah, it was good, but crazy around 9 a.m. onwards. The time went fast.
ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่รับชมและรับฟังและร่วมฝึกไปกับ KhunYaTuaLek แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ อย่าลืมแอดไลน์นะคะ จะมีบทเรียนดีๆ ให้เพื่อนๆได้ฝึกกันนะคะ บ๊ายบาย.